สวัสดีครับผมนายณภัทร บุญมีรหัส112ครับ
ดิฉันนางสาวขนิษฐา ผะกาเกตุค่ะ รหัส 120 ค่ะ
ดิฉันนางสาวจันทกานต์ พันธ์งาม รหัส 121 ค่ะ
ดิฉันนางสาวนันทวดี มุติโสม รหัส 130 ค่ะ
ดิฉันนางสาวพรนภัส พุฒซ้อน รหัส 134
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับความหมายของนโยบายสาธารณะนะคะ ความหมายนโยบายสาธารณะก็คือ กรอบของกฎหมาย ข้อบังคับ และมาตรการต่างๆ ที่รัฐบาลนำมาใช้เพื่อบรรลุเป้าหมายของสังคมและเศรษฐกิจค่ะ เป็นการประกาศเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะ อย่าง นโยบายสาธารณะกำหนดการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่และหน่วยงานของรัฐบาล และยังส่งผลกระทบต่อ สังคม เศรษฐกิจ และการเมืองค่ะ นโยบายสาธารณะยังเป็นเครื่องมือหลักของรัฐในการกำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศ ตอบสนองความต้องการของประชาชน แก้ไขปัญหาทางสังคม ส่งเสริมความเสมอภาคและความยุติธรรม จัดสรรทรัพยากร และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ
แนวคิดนโยบายสาธารณะเป็นแนวคิดแบบกว้างๆที่รัฐบาลกำหนดให้ ซึ่งมีความสำคัญต่อผู้กำหนดนโยบายสาธารณะ ต่อข้าราชการ ต่อประชาชน และต่อกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ ค่ะ ลักษณะสำคัญของนโยบายสาธารณะมีดังนี้ 1. ง่ายและสะดวกกว่าฝ่ายประจำในการปฏิบัติงานเพื่อให้บรรลุผลตามเป้าหมายของนโยบาย 2. ป้องกันการปฏิบัติตามอารมณ์ของฝ่ายการเมืองและฝ่ายประจำไม่ให้เกิดการกลั่นแกล้งกัน 2 3. สะดวกแก่ผู้เลือกตั้งในการรับสมัครผู้เลือกตั้ง 4. ประชาชนและกลุ่มอาชีพต่างๆ ปรับตัวสอดคล้องกับนโยบายของรัฐ 5. ช่วยลดหรือแก้ปัญหา ความล้มเหลวของรัฐบาลในอดีต 4.
ตอนกระบวนการนโยบายสาธารณะ เป็นกระบวนการที่มีขั้นตอนตามลำดับ เปรียบเสมือนสิ่งที่มีชีวิต ตั้งแต่เริ่มต้น พัฒนา เติบโต และสิ้นสุด โดยมีขั้นตอนลักษณะเฉพาะ ตอนกระ
การวางแผนนะคะมีความสำคัญและความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะต่อการ บริหารจัดการนะคะไม่ว่าจะเป็นในระดับประเทศหรือในระดับชุมชน ในกจนกระทั่งนะคะในระดับองค์กรนะคะคือการวางแผนมีการกำหนดทิศทางของการดำเนินงานในอนาคตนะคะซึ่งจะช่วยลดผลกระทบที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลงลดการสูญเสียจากการสิ้นเปลืองค่ะนอกจากนี้การวางแผนยังเป็นตัวกำหนดมาตรฐานในการควบคุม ช่วยให้ประสานงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะและช่วยส่งเสริมการทำงาน แบบมีส่วนร่วมได้อีกด้วยค่ะ องค์ประกอบของการวางแผนที่สำคัญมี 5 ประการดังนี้นะคะ 1. มีเป้าประสงค์หรือวัตถุประสงค์ของการวางแผนนะคะ 2. มีกลยุทธ์เพื่อบรรลุเป้าหมายหรือเป้าประสงค์นะคะ 3. มีการพัฒนาลำดับขั้นตอนของการวางแผนอย่างครอบคลุมนะคะ 4. มีการบูรณาการและการประสานกิจกรรมที่เกี่ยวข้องให้เป็นหนึ่งเดียว 5. มีการเชื่อมโยงระหว่างวิธีและเป้าหมายค่ะ
การวางแผนเป็นกระบวนการการสำคัญต่อการกำหนดนโยบาย ศึกษา การวางแผนมีหลายขั้นตอน ศึกษาสภาพเกี่ยวกับสภาพสิ่งแวดล้อม กำหนดโครงสร้างรูปแบบการวางแผน การกำหนดวัตถุประสงค์ การวิเคราะห์ การเลือกการจัดทำ ปฏิบัติตามแผน กระบวนการการปรับปรุง ครับ